เราจะมาจับเจ้าหญิงดิสนีย์แต่งตัวเป็นลิซ่าทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Bedroom Doll Channel ค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ เราจะมาจับเจ้าหญิงดิสนีย์แต่งตัวเป็นลิซ่าทุกคน
อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นยังไง เราไปพร้อมกันเลยค่ะ
สิ้นสุดการรอคอยค่ะ เมื่อค่าย วาย จี Entertainment นะคะ ประกาศบอกว่าลิซ่าจะทำอัลบั้มเดี่ยวครั้งแรกทุกคน คือแบบกรี๊ดมาก คือแบบรอมานานมาก คือแบบอยากดูมาก คือติดตามไง คือชอบลิซ่ามากแกทุกคน แล้วคือจะบอกว่าอันเนี้ยนะคะ อัลบั้มนี้นะคะ คือแบบเขาประกาศแล้วทุกคน วันที่ สิบ กันยายน สองห้าหกสี่ นี้ค่ะแฟนเพลงชาวไทยที่หวังว่าเธอจะเดบิวต์อัลบั้มเดี่ยวครั้งแรกก็เกิดขึ้นจริงแล้วทุกคน ซึ่งบอกว่าวันนี้นะคะเราจะไปเผยว่าชุดเดรสสีแดงนะคะบนปกอัลบั้มของลิซ่าชริง จะเป็นอย่างไรนะคะ และมันมีประวัติที่มาอย่างไรนะคะ พร้อมทั้งวันนี้นะคะ เราจะมาจับเจ้าหญิงดิสนีย์แต่งตัวเป็นลิซ่าด้วย อยากรู้แล้วใช่ไหมตื่นเต้น งั้นเราไปดูพร้อมกันเลย และเจ้าหญิงคนแรกที่จับมาใส่ชุดลิซ่าเลยก็คือ เจ้าหญิงออโรรา เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าชุดสีแดงที่เป็นภาพที่ดูคุ้นตานั้น ได้ถูกนิยามว่าเป็น Bandana Inspired Outfit ที่ได้หยิบความโดดเด่นของผ้าผูกลวดลายคุ้นตา มาพัฒนาให้กลายเป็นชุดที่มีการแต่งเติมรายละเอียด จนทำให้หลายคนจดจำได้ แม้เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรก และเจ้าหญิงคนต่อไปก็คือ เจ้าหญิงมู่หลาน และขอบอกว่าผ้าสไตล์บานดาน่าสีแดงนี้ นอกจากจะให้ความมีชีวิตชีวาแล้ว ยังเป็นสัญลักษณ์ของความ universal ด้วย ไอเทมชิ้นนี้นะคะ มีต้นกำเนิดในประเทศอินเดีย และรับอิทธิพลมาตั้งแต่สมัยเปอร์เซีย เรียกได้ว่าสิ่งนี้คือสมบัติทางประวัติศาสตร์ของโลกแฟชั่น ที่ตกทอดมาจนถึงปัจจุบัน เรามาดูเจ้าหญิงคนต่อไป นั่นก็คือ เจ้าหญิงราพันเซล ซึ่งสวยไหมล่ะคะทุกคน คือแบบน่าเกร่มากนะคะ สำหรับลายของชุดนั้นนะคะ ก็เป็นลายสุดฮิตอย่างลายเพรสลีย์ ลายผ้าสุดอมตะ มีลักษณะเหมือนลูกน้ำที่เรายังเห็นกันเรื่อยๆในแฟชั่นทุกวันนี้ แท้จริงแล้วลายเพรสลีย์มาจากแคว้นแคชเมียร์ ต้นตำรับของบันดาน่าดีไซน์นั่นเอง ซึ่งลายดังกล่าวนะคะ ถูกพัฒนามาจากรายละเอียดของงานศิลปะยุคเปอร์เซียอีกทอดหนึ่ง ก่อนจะมาเป็นลายเพรสลีย์ในปัจจุบัน และมีการดัดแปลงหลายต่อหลายครั้ง จนสุดท้ายกลายเป็นลายเพรสลีย์ที่โด่งดังไปทั่วโลก และเจ้าหญิงคนต่อไปก็คือ Princess Anna โอ้โมาในชุดที่เราเห็นกันบ่อยมาก กับเสื้อผ้าแฟชั่นแนวนี้ นับได้ว่าเป็นลายสุดฮิตตั้งแต่รุ่นแม่ ยาวมาจนถึงรุ่นปัจจุบันกันเลยทีเดียว และเจ้าหญิงคนสุดท้ายที่จะมา cover เป็นลิซ่าก็คือ เจ้าหญิงโมอาน่านั่นเอง มาแบบโชว์ซิกแพคกันเลยนะคะสำหรับโมอาน่าเวอร์ชันนี้ เมื่อไปศึกษาเรื่องราวของลายผ้าเนี้ยค่ะ ต้องบอกว่าไฮไลท์ของชุดนี้อยู่ที่เจ้า bandana style ลายเพลสลีย์คือสัญลักษณ์ในการแสดงความอิสระของปัจเจกบุคคล เท่ากับว่าชุดของลิซ่าเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจน ว่าลิซ่าสามารถหลอมรวมคนเป็นกลุ่มก้อน โดยไม่จำกัดเพศและความแตกต่างใดๆเลย เพื่อนๆชอบเจ้าหญิงที่แต่งตัวเป็นลิซ่าคนไหน อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ ที่ Bedroom Doll เอามาฝากกันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ